สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวิคิว
นี่ค่ะเร็ว
เออ เฮ็ดหยังหัน
นี่ค่ะ
อีคิวเฮ็ดหยังอะนะ กินหยัง
ก่อน
อีคิวกินนึ่งกอยนะคะ
เร็ว
กอยที่เฮ็ดมื้อนั้นเนาะค่ะ ได้กินแล้วเนาะค่ะ
เร็วมาเร็วเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
เอาใส่กระโปงให้เพิ่นกินเนาะค่ะ
กระโปงเลย
เออ เอากิน
ว่ะ
แซ่บบ่
แ
แซ่บแฮงบ่ ยกโป้เลย แม่ตุ่นเพิ่นนึ่งมื้อเช้านี้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อันที่นึ่งแล้วแล้วเนาะค่ะ อร่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ไล่มันลงเร็วๆ ไล่มันลง มันสิขี้ใส่เฮือน
ลงไป
เพิ่นก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกินข้าวกับปิ้งไก่เนาะมื้อนี้ เอ้า กินคำใหญ่แท้วะ ฮะ ไผเฮ็ดให้กิน
ไก่
ไล่มันลงหยังวะ
ลง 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 ลงไป ลงไป ลงมา
มาดำเลย
ค่ะ
เอาความน่ารักของน้องอีคิวมาปันเบิ่งเนาะค่ะ
เด้อ
หืม ไผอยู่ในเฮือน มุก โอ้ย อีคำใหญ่แท้วะ แซ่บขนาด อร่อยจังเลย ถามหั้นนะ แม่นไผเฮ็ดให้กินอันนี้
แม่
โห บ่แม่น แม่นไผเฮ็ด แม่นไผเฮ็ดนึ่งกอยอันนี้ ที่กินอยู่นี่
มุก มุก
ยายตุน
ยายตุน
บ่ได้บอกให้เอิ้น
มุก มุก
เอ้ย
มุก
แซ่บขนาด หากินหลายๆ
อ้าว
กินข้าวแล้วยังกินนี้ต่อได้ไหมน่ะ อ้วนบัดนี้แล้วเนาะ ไปหยังอะนะ คิวไปกินน้ำเนาะค่ะ เอามาพี่พร้อมแก้วน้ำหันเวลากินแล้วต้องเทที่ถ้ากินบ่เบิดหัน
เกิบบักอันนี้มันเปียกมันซักให้กูในเด้อนี่เด้อ
นี่ก็แม่ตุ่นเนาะค่ะ
มาแล้วมา
ได้หยัง
ไปจังไดแล้วล่ะบักอันนั้น
นิว
โอ้ย
อิ่มหรือยัง นี่มากินมันเบิดมันเหลือนิดหน่อยนึงนี่เร็วๆ กินมันเบิด
วัดดีแล้วบ่
ไปแล้ว
เออ ป้า กินเป็นแต่แซ่บขนาด โอ้ย ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเอาอีคิวมาให้เบิ่งเนาะเพิ่นกินนึ่งก๋อยเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย